โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Channel Max เช่นเดิมนะครับ ก็ในคลิปนี้เราอยู่กับเกมเกมเดิมของเราก็คือ Blackdesert Online นะครับ ยังไงก็ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการอัปเดตประจำอาทิตย์ที่ จริงๆ ถ้าเกิดของเกาหลีก็ เอ้ย ของ Global Lab ก็จะเป็นวันที่ 25 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟไทยน่าจะเข้าประมาณวันที่ 31 ยังไงก็ตัวอัปเดตตัวนี้นะครับ อาจจะเข้ามาในช่วงวันนั้น ยังไงก็เตรียม patch เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างขึ้นอยู่กับว่า มันผ่านจาก Global Lab หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ โอเค นี่ก็มาเกริ่นที่ Global Lab ก่อนเลยนะครับ ก็อาทิตย์นี้น่าจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหนักๆคือที่โดนไปหนักๆอะครับ ก็คือจะเป็นคอนเทนต์ปรับAP นะครับ แล้วก็ผลออกมาค่อนข้าง ผมว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่นะสำหรับผม โอเค ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของไอตัวอัปเดตรอบนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็เปิดมาแล้วครับ มีการพูดถึง Blue Battlefield นะครับ หรือก็คือสงครามทะเล ซึ่ง โอ้โห รอมาแบบไม่รู้กี่ปีนะครับ ไม่โคตรนานเลย คือแบบบอกจะทำจะทำก็คือนานมากนะครับ ตอนนั้นก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้นะ คุณต้องทำคาแลกนะ เดี๋ยววอทะเลมา คุณแบบไม่มีเรือใช้อะไรอย่างเงี้ย ทำคาแลกมา โอ้โห ตอนนั้นนึกว่าทำมาวอครับ ทำมา trade เรือ trade เสร็จแล้วก็หาตังค์นะครับ ไม่ได้มีวอเข้ามาเลย นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ว่ามันจะมีวอทะเลเข้ามา แต่เราในเรื่องการวอครับ มันจะต้องมีรางวัลที่สมควรเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปวอแล้วของรางวัลที่เราได้มันไม่ดี ก็คงจะไม่ค่อย work นะครับ ประมาณนี้ แต่เบื้องต้นคิดว่าวอทะเลที่เข้ามาเขาน่าจะเป็นการลอง test ก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ดีในครั้งแรกประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยวอทะเลเป็นการวอแบบเป็นกิลนะครับ ไม่ใช่วอแบบเป็นห้องสนามอะไรพวกนี้นะครับ แต่วอแบบเป็นกิล แล้วก็น่าจะมีการเริ่มนะครับ วอจริงๆจังๆแล้วหลังจากที่เขาพับโปรเจกต์นี้ไปนานมากนะครับ โอเค ทีนี้มาดูรางวัลก่อนเลยแล้วกัน ซึ่งก็เป็นการต่อสู้นะครับ แล้วก็มีการทำลาย fort ด้วย พอพูดถึงระบบกิลก็ต้องมีการทำลายบ้านฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นระบบของวอลกิลทั่วไปเนาะ แล้วก็ของรางวัลนะครับ ก็ของรางวัลน่าเกี่ยวกับกิลนี่ไง อันนี้ก็เป็นเงินสนับสนุนให้กิลนะครับ หรือก็คือเอาไปปันผลให้เราได้ แล้วก็ได้ loot box เป็นกล่องเหรียญอีกา 5,000 นะครับ แล้วก็ Original Stone Ojiru R อันนี้อาจจะเป็นหินเรือหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็ Deep Sea Stone Box อันนี้น่าจะเป็นกล่องไว้สุ่มนะครับ แล้วก็เงิน 5 kg 5 kg โกนะครับ ตามแล้วแต่ 5 kg มันน่าจะ 1 kg ป่ะแต่เป็น 5 อันเหรอ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น buff ที่เวลาเราได้ node มั้งก็คือจะเป็น life skill ได้ทาง life skill แทนนะครับ จะไม่เบื่อจะไอวอลทั่วไป วอลทั่วไปจะได้ตีมอนมั้งถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โดยจะมีการเปิดตอน What the fuck 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็คือมีวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ ฮะ วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ เฮ้ย นี่มันโคตรทุกวันเลยหรือเปล่าวะ เปิดทุกวันนะครับ ยกเว้นวันเสาร์ เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ แล้วก็เปิด 3 ทุ่ม ถึง 4 ทุ่มนะครับ ระยะเวลาเล่นแค่ 1 ชั่วโมง ถือว่าน้อยมากนะครับอันเนี้ย อันนี้เบื้องต้นทั่วไป วอลแค่ 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกได้วอลหรือเปล่านะ น่าจะวิ่งไล่จับกันมากกว่ามั้ง โดยเขตการวอลทั้งหมดจะเป็นทะเลบาเลนอสนะครับ โดยจะมีการ ขึ้นอยู่กับกิลมั้ง แล้วก็มีการสุ่ม node มั้งถูกเข้าใจ อ่ะ อันนี้ อาจจะลง detail ลึกไม่ได้นะครับ รอมันเข้ามาจริงแล้วไปลองอาจจะง่ายกว่า เอาเป็นว่ามีวอลทะเลเข้าแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่ไงเขามีระบุนะ ระยะเวลาการลงครับ ก็คือน้อยที่สุดคือ 20 นาที แล้วก็มากสุดคือ 60 เท่านั้นนะครับ จะไม่มีอะไรมากกว่านี้ ที่เขาบอกไว้นะ แล้วก็อันนี้เป็น node ต่างๆนะครับ ที่เราได้ลง แล้วก็มาประเภทของเรือนะครับ <coughs> ประเภทของเรือนะครับ ก็พูดถึงเรือกิวก่อนเลย ก็คือเรือกิลลี่นะครับ เรือตัวนี้ถ้าเกิด กิวใครไม่มีก็ลำบากหน่อยนะครับ ใครมีก็อาจจะดี เพราะว่าเรือนี้มัน ปืนใหญ่มันเยอะนะครับ แล้วก็เหมือนจะยิงด้วยตัวคน ทีนี้ผมไม่รู้ว่าปืนใหญ่มายิง ผมจำได้นะ เหมือนปืนใหญ่มันเอียงไม่ได้มั้ง มันต้องเอียงด้วยตัวคนยิงหรือเปล่า อันนี้ไม่ดูนาน อันนี้เดี๋ยวว่าอีกทีก็ได้ แล้วก็ประเภทเรือต่างๆนะครับ ก็มีโชว์มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้น่าจะเรือกิวเหมือนกันปะ ไม่คุ้นเลย เอาเป็นว่าประเภทเรือประมาณนี้นะครับ ก็เรือกิว อันนี้ไม่รู้เรืออะไร อันนี้ก็เรือคาแลกนะครับ คาแลกก็มี4ประเภท ไปแยกกันอีกนะครับ แต่เท่าที่คิดดูคนก็น่าจะใช้2อย่างนะครับ ไม่หัวสิงโตก็หัวนกอะครับ เพราะว่า2อย่างนี้คือสิงโตยิงแรง แล้วก็กระสุนเยอะ reload ไว หัวนกคือเรือมันเร็วประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆผมว่า speed ได้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเรืออะไรก็ตามอ่ะ มันก็เหมือนรถนะครับ ขึ้นอยู่กับคนขับนะครับ ถ้าคนขับดีมันก็รอดไปประมาณนี้นะ ส่วนนี้เป็นเรือเกาหลีนะครับ เรือพ่นไฟได้ ก็คิดว่าดีเหมือนกันอันนี้ ถ้าเกิดดีก็ดี แต่ผมอันนี้ต้องทำ quest มั้ง แต่ผมไม่เคยทำนะอันนี้ อ่ะ เบื้องต้นจะเป็นประเภทเรือนะครับ แต่จากที่เขาเขียนเขาจะบอกว่าเรือกิวจะเป็นเรือที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็ อ๋อ อันนี้ระบบสู้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราดูจริงว่าเป็นยังไงดีกว่า โดยการเปิดมาก็ อ๋อลงไปตามโหนดใช่ ก็เหมือนวอลทั่วไปนะครับ พอมีตั้งสีด้วย ตั้งสีทีมนั้นทีมนี้ตามกิวนะครับ ควรจะมีนะ แต่แยกไม่ออก และยิ่งเป็นเรือด้วย ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า นี่เงินรางวัลนะครับ ตามโหนด อันนี้บัฟกิว เมื่อกี้มันก็มีบอกอยู่แล้วนะครับ อ๋อ มีทีมที่แพ้ทีมที่ชนะเหรอ ต่างกันที่เดียวนะครับ นี่ของรางวัล อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าลงแล้วมันไม่คุ้มของรางวัลก็ไม่น่าลงนะครับ อันนี้ ถ้าเราแพ้เราได้เงินประมาณ 1 kg มันประมาณเท่าไหร่วะ 1,100 <coughs> ตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้ก้อนละ 100M ก็ได้ถ้าแพ้ก็ได้300อะครับ แล้วก็ได้กล่อง ได้300เองเหรอ 1 ชั่วโมง ดูไม่ค่อยคุ้มนะครับอันนี้ จริงปะเนี่ย ทำเรือมาตั้งเยอะ มาทำแค่นี้เหรอ แล้วก็มีกล่องสุ่มนะครับ ก็คือเป็น Blue Battlefield Loot Box Loot Chest นะครับ อันนี้เปิดแล้วได้ ได้ของอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็น 5,000 เหรียญอีกา 3,000 1,000 แล้วก็กล่องสุ่มทองนะครับ โอ้ แล้วก็มีประดับมาโนดด้วย 0 1 2 ขีด เริ่มไม่ค่อยแย่นะครับ ถ้าเจอชนะมาได้มา5กล่อง เปิดได้ประดับมาโนด5อันนี่ตั้งตัวได้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็น โอชิลูอานะครับ Original Stone น่าจะเป็นตัวหินตรงข้างล่างนี้แหละครับ The Source Stone Has Content Legendary Power เหมือนเขาบอกว่าจดแล้วจะได้รับพลังแห่งท้องทะเล อันนี้ไม่ชัวร์ว่าจดแล้ว เรือมันพุ่งหรือเปล่าวะ หรือว่ามาจดแล้วมันเติม เลือดเรือเหรอ อ่ะ อันนี้ห้ามไว้จอดแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นของหายากอันนี้ก็ได้ แต่เท่าที่เข้าใจไม่น่าหายากนะครับ เหมือนเป็นแค่หินที่เอาไว้จดและเติมเลือดเรือมั้งที่เข้าใจนะ หรือถ้าผิดยังไงที่ขออภัยด้วยแล้วกัน ต่อไปเป็นกล่องสุ่มอีกอันหนึ่งนะครับ Deep Sea Stone Box มีกล่อง2อันเลยดีกว่า อันนี้เปิดแล้วได้เลยวะ โอ้ อันนี้เหมือนจะเป็นแร่นะครับ ถ้าจะใช้กับไอ้อันนี้น่าจะเป็นแร่ของมาโจเลียประมาณว่าที่ใส่เรือครับ ประดับเรือ ประมาณนั้นนะครับ โอเค โดยมีโอกาสได้เป็น Yellow Jade หรือไม่จะสูงกว่านั้นนะครับ ขั้นต่ำ ผมจำได้เกรดต่ำสุดเป็นสีขาวมั้ง ขาวแล้วก็เป็นเขียว แล้วก็ฟ้านะครับ แต่อันนี้เขาบอกว่าได้เป็นขั้นต่ำสีเหลืองเลยเหรอ ก็ถือว่าดีนะผมว่า โอเค ต่อไป คอนเทนต์เรือก็คงมีเท่านี้แหละมั้ง ยังไงก็มีให้ลองเล่นทุกวันนะครับ แต่ก็ต้องมีเรือก่อนประเด็นแหละ เรือมันแพงปะวะ เดี๋ยวผมดูราคาเรือก่อน ที่จริงราคาเรือก็น่าจะไม่แพงนะครับน่าจะมีคนลงเรื่อยๆไปลงทะเบียน นี่ไงมีขายอยู่นะครับ ประมาณ 20,000 นี่อันนี้เรือฉุกเฉินน่าจะเป็นเรือ เขาเรียกว่าไงนะ เรือหัวนก speed เยอะ ส่วนไอ้เรือแข็งแกร่งนี่น่าจะเป็นของสิงโตนะครับ ก็ไม่ได้มีขายเนาะ เหมือนคนเพิ่งจะซื้อกันไป ราคาก็แพงเอาเรื่อง โอเค ถือว่ารู้ๆไว้แล้วกันนะครับ ไม่เสียหาย แต่ถ้าเรือราคา 20,000 ซื้อมาเล่นได้ วันละ 500M ก็หลายวันน่ากว่าจะคืนทุน โอเค ถือว่าเป็นเรื่องน่าสนใจแล้วกันนะครับ ต่อไป Addition and Improve นะครับ โอ้ ยาวจัด ถ้าอ่านเบื้องต้นเหมือนเขาน่าจะพูดถึง ถ้าผมสรุปเบื้องต้นนะแบบยาวๆพวกนี้ ก็อ่านแค่ประเด็นสำคัญก็ได้ คือเขาพูดถึงการปรับการวอล เอ้ย การปรับในการฟาร์มไปนะครับ ในการ hunting ground ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีไหม แต่เขาบอกว่ามัน ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรหรอกมั้งที่เขาพูดเกินๆนะ แล้วก็เขารู้ว่าต่อไปเขาก็พยายามที่จะปรับในส่วนของ PVP นะครับ แต่ก็ มันยากเนาะ คือแบบมัน เซิร์ฟมันไม่อยู่ที่นี่อะ เล่นยังไงมันก็ desync อะครับ ยังไงก็คือต่อให้มันลดการเกิดมันก็เกิดได้อยู่ดี อ่ะ เบื้องต้นประมาณนี้ อันนี้เรื่องการปรับนะครับ เพราะฉะนั้นบางอาชีพก็คือพอปรับไปจะต้องมีการแก้บางอย่าง เริ่มมาที่ ตัวแรกของเรานะครับ ก็คือเบอร์โดนปรับเนี่ย คือเบอร์ผมไม่เคยเล่นนะ แต่เห็นคนเขาเล่นกันเขาบอกว่าเขาจะใช้ mouse movement กันเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้กันเยอะ ทีนี้คือพอ mouse movement โดนเราออกไป เขาก็เลยเหมือนแบบน่าจะเซ็งอะ ผมว่าน่าจะเซ็งมาก เพราะว่าเบอร์ใช้ mouse movement มาตลอดแต่แรกแล้ว แล้วพอโดนเราออกไปก็คือแบบ น่าจะเป๋กันอยู่นะครับ พีเอเขาเลยเหมือน น่าจะแบบเห็นใจอะที่ผมเข้าใจนะ ก็อันนี้ <coughs> ปรับรูป buff นะครับ อันนี้ถ้าแปลงร่างอะ โอ้โห รูปสวยขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้ไม่รู้แล้วว่ามันโดน nerf หรือเปล่าหรือยังไงนะครับ อย่างอันนี้ skill จากฟอสการ์ดจะเป็น super arm ผมไม่ค่อยชัวร์นะในเรื่องอาชีพ เพราะผมไม่เล่นพวกนี้อยู่แล้ว อันนี้ปรับ movement นะครับ อ๋อใช่ ท่านี้เป็นท่ากระโดดนะครับ ท่าพุ่ง แต่ไอ้ท่าเนี้ย ผมจำได้ถ้าเกิดคุณใช้ mouse movement อะแม่งหมุนเป็นวงกลมได้เลยนะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไงเขาปรับมาไป อ๋อ แต่พี่คือแบบหันได้แค่ซ้ายขวาอะไรพวกนี้ละมั้ง ในมุม 360 ไม่น่าจะหมุนแบบเป็นวงกลมได้แล้ว อ่ะต่อไปน้องชายโอ้โหเห็นน้องชายแล้วแบบเครียดมากเลย คืออันนี้ไม่เล่นแล้วครับแต่เพื่อนเล่นคือพอเห็นน้องชายมาโดนเอาไอ้ท่าเจาะเกาะออกไปอ่ะแม่งเป๋นะเป๋แบบประมาณว่าอย่างเมื่อก่อนคุณลงโกเลมอ่ะคุณก็ต้องมีน้องชายไปอย่างน้อยหนึ่งตัวเพื่อที่ว่าเป็นจุดยืนของตี้นะครับมี buff มี heal มีเพิ่ม speed มีเจาะเกราะก็คือน้องมันไม่ได้มี damage เยอะนะครับแต่ว่าตัวน้องมัน boost ได้แล้วพอตัวน้องมา boost ในตี้อ่ะมันก็เลยเหมือนทำให้แบบ มันเป็นระบบสังคมหนึ่งของโกเลมนะครับแต่พอ อันนี้ปรับมาน้องแม่งไม่มีเจาะเกราะแล้วอะมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ย เวลาลงโกเลมเราอาจจะไม่ต้องใช้ชายแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพอพูดถึงชายแล้วก็ออกเศร้าๆนะครับไม่รู้ว่าไอ้ตัวน้องนี่จะเป็นยังไงบ้าง นี่ไงมีการพูดถึงการปรับนะครับของการลด DR ออกไป ก็คือมีผลเยอะครับ แล้วเขาน่าจะปรับชายขึ้นมามั้งให้มันดีขึ้น จริงด้วย อันนี้เปิดมาชายได้ buff นะครับคือ patch ที่แล้วแค่ nerf แบบไอ้เจาะเกราะไปนี่ก็หนักนะเขาเลยเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้เป็น กิ้งได้ใจขึ้นนะครับ 25% <laughs> โอเคพยายาม buff ให้ชายอยู่นะครับ <coughs> อันนี้เป็นท่าโยนฮิวนะครับก็เพิ่มฮิวขึ้นมา300ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับถือว่า buff เหมือนกัน อ๋อ อันนี้ก็ท่าพุ่ง ก็ปรับจาก55เป็น33ก็ดีขึ้นนะเรียกได้ว่า buff ชายเยอะเหมือนกัน อันนี้ท่ารวบมอนนะครับมี super arm โอเค ก็ดีถือว่าช่วยน้องนะครับ อันนี้ให้คาเมนไทท่าบล็อกเหรอ ไอ้ท่ากลางโล่มั้งแต่มันไม่มีโล่แล้วโอเค โดยรวมเหมือนจะ buff ชายเยอะนะครับ อันนี้มีท่าเจาะเกราะด้วยนะครับลดเกราะ20 10วิ เอาวะกูเป็น sup ไม่ได้กูเป็น damage แล้วชายบอก แล้วก็อีชีเดอร์ อีชีระยะเวลานะครับและจาก character can rotate เหมือนหมุนให้บูมแมลงมันดีขึ้นมั้งที่ผมเข้าใจ อ่ะโอเคถือว่า buff เบอร์ที่ผมไม่รู้ว่า buff หรือเปล่ามันเกี่ยวกับ mouse movement อะไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ แต่ของชายนี่เหมือนจะปรับ damage ให้ชายให้มันเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าโยนฝรั่งมันมีคำว่า throw away อ๋อปกติโยน 2,900 นะครับปรับเป็น 7,500 โห แม่งปาแรง3เท่าครับ โคตรแรง แล้วก็ชิ damage ฮะโอกาสติดชิ 100% ด้วยนะครับ อ๋อ buff ถ้านี้ damage ก็ buff นะครับ AP ขึ้นมาเท่าหนึ่ง อันนี้ท่า อะไรวะเนี่ยไม่รู้ชื่อท่าเลย damage ไม่มีอยู่300โคตรเบาแม่งปรับเป็น 3,000 โอ้โหแรงขึ้น10เท่า ก็ถือว่า buff ชายนะครับอ่ะ buff ก็คือ buff นี่จะเพิ่ม AP นะครับแรงขึ้น โอกาสติดชี้มอนเป็น100นะครับแล้วก็โอกาสติดชี้คนแค่25แต่ตอนนี้โอกาสติดชี้เป็น50นะครับ โห เชื่อผมเห็น skill อันเนี้ยจาก300เป็น3,800อะมันก็ว่าโหดแล้วนะ ผมเห็น skill เนี้ยจาก4,000จาก4,200อะกลายเป็น10,000 400%พระเจ้า skill อะไรวะเนี่ย Chain of the Earth เกี่ยวกับดิน น่าจะตีกลองเหรอวะ เอาละเว้ยชายตีกลองแรง ไม่รู้มันได้ใช้หรือเปล่าวะ โอเค เอาเป็นว่าชายได้ buff แล้วกันนะครับ ไปดีกว่า ไปต่อ มีแค่2อาชีพนะครับที่โดนปรับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นคอนเทนต์โซลาเลนะครับ ก็เขาบอกว่าถ้าเราไปคุยกับรูปปั้นโซลาเล ของคนที่ได้อันดับ1มั้ง ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แล้วพอคุยเสร็จแล้วคุณจะได้ buff นะครับ ก็คือเป็นบวกลมหายใจ 10% นะครับ เป็น EP 10 ชั่วโมงด้วย ก็อย่าลืมนะว่า buff จาก NPC โดนออกหมดแล้วนะครับ อันนี้จะถือว่าเหลืออีก buff หนึ่งที่ยังอยู่แล้วมั้ง ประมาณนี้ <coughs> ต่อไปก็ปรับเรื่องไอเทม ไม่มีอะไรนะครับ ปกติ อันนี้ปรับ balance ที่ฟาร์ม อันนี้ยังพูดยากนะ มัน ไออันเนี้ยผมไม่กล้าทำคลิปเลยแบบ พอแม่งปรับมาใหม่แล้วอาทิตย์เดียวแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี แต่เบื้องต้นที่สรุปคือมันตาม cap อะครับ ถ้า cap คุณถึงคุณจะได้ของตามที่เขาระบุ แต่คือหลักๆแล้วคุณจะข้าม cap ไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนผมก็โกงเอา เล่นอาชีพเบต้าโดดไปฟาร์มที่ไกลได้เลย แล้วก็วอลทะเลนะครับ ปรับ UI นี่ UI เวลาบอสเกิดนะครับ เมื่อก่อนก็คือบอสจะโผล่มาแบบเยอะมากนะครับทีเดียว อันนี้จะค่อยๆโผล่นะครับ โอเค ที่เหลือน่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคหมดแล้วครับ ก็คลิปนี้คงมีเท่านี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมาก หลักๆก็คือเป็นวอลทะเลนะครับ แล้วก็ มีอะไรวะ วอลทะเล ปรับอาชีพนิดนึงนะครับ ก็ ชายตีโคตรแรงนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็หลักๆเป็นวอลทะเลกับชายที่ได้ buff มานะครับ ก็เอาใจช่วยนะ ไม่รู้ว่าน้องชายมันจะรอดหรือเปล่า แต่แบบ ตอนนี้มันก็เป๋ไปเยอะน้องชาย โอเค คลิปนี้คงมีเท่านี้แหละครับ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ส่วนคอมเมนต์จะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ หรือว่าคิดว่าน้องชายจะดีหรือไม่ดียังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ